สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปึ๊บ ปึ๊บ
จับเถอะเด้อ จับไปดูกองดินลูก กองดินยังหลายเลย โยนทิ้ง โยนทิ้ง
โยนเลย ไปสวน ไปสวนตัดกล้วย เออ เก่งๆ ไปสวนใช่ไหม แฮปปี้ไปสวนแล้วลูกนะ ตัดเอากล้วยเนาะ ตัดเอากล้วย ตัดเอากล้วยไปกินกรุงเทพฯ เนาะ ใครวะนั่น
<laughs>
เอ้า หม่องเยี่ยวก็มาเฮ็ดไว้ทางสี่คนผ่านไปผ่านมา เฮ็ดไว้หลังห้องน้ำแต่ว่าบ่ปิด นั่นเด้ เยี่ยวมันติดไว้ข้างหลัง แต่ว่าทางถนน แต่ว่าบ่ปิด บ่เฮ็ดผ้ากั้น แอปอนามัยดูดิ อนามัยหรือบ้านหมอ เอาดินไปเอามากองลง เอาเข้าไปทางในบ่ได้รถ
สมเนี่ย หนองนี่แหละ
นี่
ดินมันเป็นหนอง
แต่ละอย่างที่เจ้าก็มันเกตเข้าไปเนาะ
เนี่ยเกตเขา เกตเขา
นี่
อยู่ตรงเนี้ยหนอง
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เอาดิน ลุงรัดได้หลายไป
ไม่ได้เห็นเรือสีแดงๆ น่ะ
60 70
แดงๆ ไม่ได้เห็นเรือสีแดงๆ ตรงนั้นน่ะ
เออ อะไรไม่รู้
คือตุ๊กตาโดน
ไป
ตุ๊กตาที่ไหนแล้ว ไม่ใช่ลูก
ก่อนคือตุ๊กตา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มีด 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 ปี้เหยียบมีด
ไปดูที่ ไปดูที่ แล้วมาเด้อ แล้วมารถเด้อ
ไปเอากล้วย
ไปตัดกล้วยก่อน ไปดูดิ
ขนาดเครือหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เครือหนึ่ง สองเครือ
เข้าไปเลยค่ะ มาถ่ายรูปกันมาเอาเรื่องนั่นแม่ แม่เปียวถ่ายรูปเลยเร็ว โอ้ แฮปปี้ มานี่หน่อย
ไม่อยาก
แฮปปี้ เออ แต่ถ่ายตอนมันถือกัน ตอนมันถือกัน
แน่แน่นี่
โน่นโน่น แฮปปี้ ดูดูเขาถ่ายให้ค่ะ ถ่ายรูปเขา
อื้อ ติดตัวอยากถ่ายรูป
<laughs>
Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ซุมลูกหลานแม่ย่าโมนำโชคครับ ช่องน้อยๆ ครับ กดไลค์แชร์ กดติดตามไว้เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายครับ วันนี้มันตำลาวครับ ศุกร์ที่ 4 วันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ ตำลาวครับ ตำลาวครับ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคตำลาวครับ ปู่คุณย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งองค์ เทวดาฟ้าดินทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล องค์มหากษัตริย์ทุกองค์ องค์ปัจจุบันที่ล่วงลับไปแล้ว เทพประสิทธิ์ทองคำ และหลวงพี่เจ้าโกศทองนะ พระศรีสุทโธ แม่ศรีทองปทุมมา หลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อเขียน หลวงปู่สวง เจ้ากัน พิฆเนศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สากลโลกที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม จงบันดาล ให้ข้าพเจ้า ญาติพี่น้องลูกหลานทั้งหลาย จงมีโชคมีลาภ ให้ได้โชคและลาภของวันนี้ตำลาวครับ ตำลาว 172 ครับพี่น้อง ตำลาววันนี้ 172 นะครับเด้อ พี่น้องเบิ่ง 172 ครับ ตำลาววันนี้นะครับเด้อ โชคๆ หมานๆ เด้อ ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวย เอาไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ แนวทางการเสี่ยงโชค เดี๋ยวท่านเดี๋ยวไปไว้ เอาไปตำไทยนำก็ได้ครับ เอาตำลาวก่อนนะครับ วันนี้ 2 ทุ่มครึ่งเด้อ ศุกร์ 2 ทุ่มครึ่ง วันนี้วันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 ปังๆ เด้อ โชคๆ เด้อ ชัดแจ้งดีนะพี่น้อง เห็นบ่ ตำลาว สาธุ สาธุ ขอบคุณขอบคุณนะครับ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมารับชมก็ได้ แนวทางช่องน้อยๆ บ่พูดบ่เว้าบ่หยังดอกครับ บรรยงบรรยายหยังก็บ่เป็นดอก เฮ็ดชุดช่องผู้ชมของลาบอะ ท่านใดมักกะชม มักกะซื้อติดตามไปครับ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับเนาะ วันนี้ใกล้ปีใหม่มหาสงกรานต์ไทยแล้วครับเด้อ ท่านใดจะไปไหนมาไสกะให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเด้อ ไปไหนมาไหนก็ได้ เอาไปไว้เป็นแนวทางครับ เป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ตำลาวตำไทยครับ พี่น้อง โชคๆ หมานๆ เด้อ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ ตำลาว ตำลาว ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ หลวงปู่ ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภ โชคหมาน ร่ำรวยถูกหวยทุกคนนะครับพี่น้องเด้อ วันนี้เอาไปตำลาวนะครับพี่น้อง โชคๆ หมานๆ เด้อ สาธุ สาธุ 172